ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตุุนใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง74เซติเมเมต30 cm, และก็มเมตรกเหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและลานป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเน็ ด้วยกล้อง C C D ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้เพราะมีไฟสัญ,ญลักษณ์ L E D ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจากที n ที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปุกสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีเน็ตเพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้าน้ต้ทั่วไป ใช้กับงานใดคัดฉลากสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสติกเกอร์งานกราฟิกติดรถงานรีดพ่ทันเฟอร์สำหรับติดเสือ้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการที่เริ่มในการตัดสติกเกอร์ขอแนะนำทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม